ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 27 ใช่ไหมเมษาเนาะ เมษานะครับลุงน้อยก็จะมาทำ เบ็ดให้ท่านผู้ชมดู หลายท่านบอกว่าอยากจะดูตอนเข้าเบ็ด นะ เบ็ดนะครับ เบอร์8นะครับนี่เบอร์8กาละคัง นะครับ ลุงน้อยใช้เบ็ดเบอร์8กาละคังนะครับ ครับเบ็ดเบอร์8นะครับกาละคัง นะครับก็วิธีเข้านะครับจับเบ็ดมาไว้อย่างนี้นะครับอันนี้80เซนนะครับ80เซน เสร็จแล้วมาทับตูดนะครับดูนะครับดูการเข้านะครับ ไม่ยาก
ดูมันเข้า
ไม่ยากนะครับอันนี้แต่ลุงน้อยใช้เอ็น ประเทศอินโดนะครับเอามาจากอินโดนีเซีย นะครับขอซื้อเข้ามานะครับจับมาเข้า80พอดีแล้วนะครับก็เอามาขับอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับ
ซูม
ช้าๆนะครับจะทำให้ช้าๆนะครับ
ซูมเข้าใกล้ๆเออ
แสดงว่าช้าๆนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเอามือสองอันนี้จับเข้าไว้นะครับเสร็จแล้วก็บิดลงมาไว้ลงไป เอามือหนีบเข้าไว้2-3 ครั้งนะครับเสร็จแล้วก็ดึงตัวนี้นะครับดึงตรงหางนี้ ดึงหางนะครับ ครับ เป็นรูปแบบนี้นะครับดึงตัวนี้ตึงไว้ ยังนะครับ เสร็จแล้ว เอาตัวหางนะสอด ข้างหลังเบ็ดนะครับเพื่อให้เป็นแบบนี้แล้วก็ดึง นะครับดึงเอามือ กดลงไปนะครับมือกดลงไปแล้วก็ดึงครับ เนี่ยเท่านี้เสร็จครับ นะครับ ดึงมาเป็นแบบนี้นะครับ
ซูมเข้าใกล้
เป็นแบบนี้ใช้เราก็ใช้ตะไคร้นะครับ
ซูมเข้าใกล้
ตัดนะครับ
โอ้ย มันไม่เห็นนะ
นะครับใช้ตะไคร้ตัดจะเป็นรูปแบบนี้นะครับทีนี้เรากลัวว่า
พ่อกระเถิบหนีหนู
ตัวนี้มันจะคลายออกใช่ไหมครับก็ใช้ไฟแช็กนะครับ ลนเนาะ เสร็จแล้วนะครับ ไอ้ตัวไปเช็ค บิดอย่างนี้นะครับเป็นละเสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัว ลุงน้อยเมื่อวันซืนก็ ไปลงเบ็ด ขโมยเบ็ดไปลุงน้อยก็ต้องมาสร้างใหม่ ครับเขาลักไปแล้วก็สร้างใหม่ นะครับ ไม่ว่ากัน นะครับเขาลักเราก็ต้องสร้าง ครับนี่นะครับ80
แล้วก็เข้าซูมเข้าใกล้ๆ
นะครับ ครับค่อยๆนะครับ พอสุดแล้วนะครับจับมา อย่างนี้ครับ
ซูม
ทบไว้อย่างนี้ ครับแล้วก็หันหนึ่ง หันสอง หันสามนะครับ จับขานะครับ ดึงมานะครับ ดึง อย่างนี้นะครับ นี่ครับดึงอย่างนี้ แล้วก็ ต้องเอาเชือกเอาหางมาสอด ทางหน้าไปทางหน้าเบ็ดนะครับนี่ครับ สอดทางตูดออกข้างหน้านะครับ เสร็จแล้วก็หาตัวเกี่ยว แล้วก็ดึงอย่างนี้นะครับ ดึงพอแน่น นะครับก็ใช้ตะไคร้นะครับตัด นะครับตูดมันยาวไป ไม่เป็นไรนะครับ เอาไปแฉกหล่น นะครับไปแฉกหล่นตูดไปแฉก ยี่ไว้อย่างนี้ฮะมันจะไม่คลายออกนะครับ นะครับก็เสร็จแล้วครับสูตรแบบนี้ นะครับเห็นท่านผู้ชม เอาลองไปทำดูนะครับสำหรับ FC อยู่ที่ไหนเอ่ย อยากจะซื้อปลาลุงน้อย ก็ ลงเบอร์โทรมาด้วยเลย นะครับ โทรหาลุงน้อยก็ได้ เบอร์โทรลุงน้อยอยู่ที่ท้ายคลิปนะครับทุกคลิปนะครับจะอยู่ที่ท้ายคลิป ที่ท้ายของคลิปนะครับลุงน้อยปลากดคังก็ไปดูเบอร์ มีทั้งสองเบอร์นะครับ อยู่ที่ท้ายคลิป สังเกตดูที่ท้ายคลิปเลยนะครับจะออกให้ทุกครั้งนะครับ โทรมาหาเลยว่าจะเอาปลาตัวละกี่โลสำหรับทางกรุงเทพนะครับตอนนี้ ไม่ใช่ลุงน้อยมีคนเดียวนะครับ FC ลุงน้อยก็หา ทางกรุงเทพ เพราะว่าลุงน้อยก็ต้อง เมื่อวานก็ได้ FC ได้2ตัว36 กิโล2ตัวนะครับ ก็โทรไปให้ ทางเฒ่าแก่ลงสี แถวนครปฐมบ้าง แถวในกรุงเทพบ้างนะครับ ถ้าแถว สมุทรปราการนะครับ สมุทรปราการ ที่อยากจะกินปลากดคังนะครับ โทรมาหาลุงน้อยได้เลย นะครับ ไม่เกินวันสองวันได้แน่นะครับ ไปส่งได้จะเอากี่ตัว โทรมาหาผมได้เลยนะครับสมุทรปราการ นะครับ เพราะว่าทางกรุงเขาเดี๋ยวนี้มีทีมงานลุงน้อยมีที่ส่งนะครับ ทีมงานลุงน้อยหลายคนนะครับ ที่หาปลา เดี๋ยวนี้ลุงน้อยก็สบายใจแล้ว คน FC หาได้เยอะเลยหลายคนอยู่ เห็นไหมครับก็ เอาเบอร์โทรมาเลยนะครับ บอกเบอร์โทรมาเลยเดี๋ยวลุงน้อยจะล็อก แล้วจะให้เขาไปส่งถึงบ้านนะครับ หรือว่าลุงน้อยจะไปส่งให้ถึงบ้านเลย นะครับ สำหรับเบ็ดอะไรเบ็ดเบอร์8นะครับ อันนี้เบ็ดเบอร์8นะครับกา ปลาระคังนะครับนี่ครับปลาระคังเบ็ดเบอร์8นะครับ ลุงน้อยเบ็ดเบอร์8 FC ทำเลยนะครับตอนนี้ ทำเลยทำได้เลยนะครับ มีหลายๆคนที่ได้ปลาแล้วก็โทรมาหาลุงน้อยยังลุงน้อยดีใจ ลุงน้อยดีใจด้วย ที่ได้ปลามี FC คนหนึ่งได้4ตอนนี้รู้สึกจะ5ตัวแล้วไงก็ไม่ทราบนะฮะ5ตัวตัวใหญ่ๆนะครับ8โล10โล15โลถึง18โล นะครับ FC ลุงน้อยได้แล้ว แหมโทรมาลุงน้อยก็ดีใจนะครับดีใจด้วย ถือว่าประสบความสำเร็จลุงน้อยสั่งสอนไปแล้ว ดูวิชาลุงน้อยไปประสบความสำเร็จ นะครับลุงน้อยไม่ ดีใจนะครับ มี FC ทำได้ นะครับ ส่วนแถบภาคใต้ได้ข่าวว่า ไปดักกุ้งอย่างลุงน้อยเป็นไงมั่งครับ ดักกุ้งทางภาคใต้ ก็บอกว่าดักกุ้งอย่างลุงน้อยละ ก็ดีนะครับ อันนี้ นะครับ ก็ถือว่า เราไม่ได้ไปไหน อะไรวะนะเฮ้ย ปากแม่มึงพังแล้วเดี๋ยวแค่ดู ไม่ได้กินน้ำพริกกันนะเดี๋ยวล้ม นะครับท่านผู้ชมครับ ก็อย่าลืมนะครับถ้า สนใจ ปลากดคังลุงน้อยโทรมาเลยนะครับทางกรุงเทพโทรมาได้เลย ไม่เกิน2 วันนะครับเราจะจัดส่งไปถึงบ้าน เอาชนิดว่า ไม่เกิน2 วัน นะครับ ไม่ใช่ส่งทางออลี่อะไรนี่นะฮะส่งไปเลยเดี๋ยวรถจะไปส่งถึงที่เลย ขอให้บอกเบอร์มาแถวปทุมนะครับแถวปทุม ที่เคยสั่งแถวปทุมลุงน้อยลืมเบอร์ไปหมดแล้ว บอกใหม่เลยนะครับเดี๋ยวลุงน้อยจะล็อก แล้วจะบอกแล้วจะให้ เข้าไปส่งถึงบ้านนะครับแถวกรุงเทพ แถวปทุมอะไรเนี่ยส่งถึงที่เลยนะครับตัวหนึ่งบอกมาได้เลยจะเอาตัวกิโล นะครับมันมีตั้งแต่5โล 5โลถึง15โล18โลก็มีนะครับ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าได้18โล18โล19โลนะครับ2ตัว นะครับ ขอให้บอกนะครับว่าอยู่ตรงไหน ถ้าส่งถึงจะส่งเลย นะครับเนี่ยทำแบบนี้นะครับดึงให้มันแน่นๆแล้วก็ตัดตูด นะครับ อย่างนี้ต้องซ่อมไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมมันหายบ้างอะไรบ้างลืมบ้าง บางทีก็หาย ก็หายเยอะ หายก็ไม่เป็นไรเราก็มาซ่อมมาใหม่ นะครับ ผมว่าท่านผู้ชมคงจะทำกันได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะทำวิธีเข้าคันให้ดูนะครับ เสร็จแล้วก็ต้องลนไฟนะครับลมมันแรงไม่ค่อยติด ต้องลนเพราะว่าเดี๋ยวมันไปติด ถ้าไม่ลนไม่คิดเดี๋ยวมันจะไปติดเอาปลาดุกมันจะพันไปติดนะครับ ครับลนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นได้ไม่ต้องนะครับถ้าเป็นเชือกไนล่อนเราไม่ต้อง แต่ถ้าเป็นเอ็นต้องเป็นอย่างนี้นะครับ เอ็นอันนี้ไม่แน่ใจน่าจะเป็น200 ปอนด์หรือไงไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าผมสั่งมาเป็นม้วนอย่างนี้นะครับ กิโลหนึ่ง350นะครับอันนี้ ที่ส่งมาจากของประเทศอินโดนะครับเดี๋ยวเราหยุดสักแป๊บนึงเดี๋ยวเราจะทำคันเข้าใหม่ให้นะครับก็ ตอนนี้ถึงเวลาเข้าคันนะครับ คันก็วัดตรงนี้ประมาณ สัก40 เซนนะครับกะประมาณ40 เซน ก็มาค่อยๆนะครับเนี่ยฮะจะทำค่อยๆประมาณ40 เซนนะฮะเชือกก็ห้อยไว้อย่างนี้ ใช่ไหมครับแล้วก็ เข้ากระตุกเบ็ดนะครับหัว ครับเข้ากระตุกเบ็ดทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็มาเข้าตัวนี้ตัว ตรงนี้นะครับเสร็จแล้วก็ใส่ลูกหมุนนะครับ ขั้นตอนใส่ลูกหมุนนะครับนี่ครับ ใส่ลูกหมุนขมวดตัวนี้ก่อนนะครับ ดึงหัวให้แน่นนะครับ ช้านะครับนี่ครับ เสร็จแล้วก็ ดูนะครับ พันหนึ่ง พันสองรอบนะครับแล้วก็ไว้อย่างนี้ นี่แล้วก็ดึงนะครับ ค่อยดึง อันนี้ดึงให้แน่นเลยครับ นี่ดึงให้แน่นเลยเสร็จแล้วนะครับตัวเสร็จแล้วก็ เวลาจะใส่สายเบ็ดนะครับอันนี้พอเสร็จแล้วต้องใส่สายเบ็ดเลยนะครับ สายเบ็ด สอดเข้าไปในลูกหมุนนะครับเสร็จแล้วก็มาขมวด ตูดเอ็นนะครับ ขมวดตูดเอ็น นะครับแล้วก็ดึงให้แน่นๆนะครับดึงให้แน่น ดึงให้แน่น เสร็จแล้ว ก็มาอย่างเมื่อกี้นะฮะคล้ายๆเหมือนเชือก ครั้งสองครั้งครับเสร็จแล้วก็ ไวออกมาดึงอย่างนี้นะครับ ครับ ข้อสำคัญตรงนี้นะครับต้องเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมนะครับตรงนี้มันจะ ธรรมดา ต้องใช้ ไปแช็คลนหน่อยหนึ่ง ลมมันแรงนะครับ นะครับเอาละเอาลนแล้วก็ ต้านไว้อย่างนี้นะครับเพื่อไม่ให้มันนั่นเสร็จแล้วก็ มา เข้ากระตุดเบ็ดตัวนี้นะครับ เอากี่ทบเอา นะครับดึงมานะครับ เข้ากระตุดเบ็ดเหมือนกันนะครับ เข้ากระตุดเบ็ดเหมือนกัน นี่ครับเข้ากระตุดเบ็ดนะครับครั้งที่หนึ่งนะครับครั้งที่สองเราก็เอาเบ็ดมาทาบนะครับ เพื่อจะได้เก็บตัวเบ็ดนะครับตัวนี้ วัดกับตัวเบ็ดพอดีเลยนะครับเนี่ยให้แค่พอดีเลย แล้วก็เข้ากระตุดเบ็ดอย่างเก่านะครับ เข้ากระตุดเบ็ดอย่างเก่า นะครับ ดึงให้แน่นๆหน่อยนะครับ เข้ากระตุดเบ็ด ครับเสร็จแล้วนะครับเอากระเบ็ดมาเก็บครับ พอดีเลยนะครับนี่เบ็ดมาเก็บ มันจะไม่รูปรามนะครับแล้วก็มาเข้ากระตุดเบ็ด ให้กึ่งกลางกันระหว่างตรงนี้ กับตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับ ใส่อีกอันหนึ่ง นี่นะครับ นี่ครับ ครั้งที่สองก็เอาให้มันเหลือเท่านี้นะครับ เท่ากับตุ้นเบ็ดครับ ครับ ก็ตุ้นเบ็ดเสร็จก็ ผูกให้แน่นเลยผูกเลยนะครับ ผูกนะครับตัวนี้จะรูดนะครับถ้าไม่ผูก อย่างนี้ตัวนี้จะรูดแล้วก็เข้าไปกระตุกเบ็ดอีกครั้งหนึ่ง นะครับอันนี้ เอาละปัดให้แน่นมันก็ไม่รูดแล้วครับตอนนี้ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับตัวนี้ เสร็จแล้วท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ไม่ต้องยาวเท่าไหร่ นะครับ ไม่ต้องยาวมาก ประเดี๋ยวมันจะ ปลามันจะพาหนีไปไกลนะครับเนี่ยเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมมีเท่านี้นะครับ ครับหนูน้องๆทำให้ดูเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปลองทำนะครับ เอาไปลองทำดู ลองไปหาปลาดู เชื่อว่า 90% น่าจะได้ถ้ามีปลา นะครับ ครับก็ขอสวัสดีนะครับก็อย่าลืมนะครับติดตามลุงน้อยหมายหน้าต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ลุงน้อยด้วยนะครับ ถ้ามีอะไรก็ โทรมาหาลุงน้อยได้ครับ นะครับก็เบอร์โทรมาส่งเบอร์โทรมาจะซื้อปลาก็ โทรมาหาลุงน้อยนะครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชม โอ้ วันที่เท่าไหร่วะ ครับก็ขอสวัสดีนะครับท่านผู้ชมวันนี้วันที่ 27 ลุงน้อยก็มาดู บ้าน อะไรวะ บ้านพี่ยนต์บ้านพี่สาวนะครับ ก็เมื่อคืนไม่รู้มายังไงเสียงดังปุ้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 งหลังคาไปเลยนะครับหนีไปเลยท่านผู้ชม นี่ บ้านพี่ยนต์ผม ไปเลยหลังคาหายไปแถบหนึ่งเลย มันมาทางไหนอะเนี่ย ผมก็ยังไม่รู้เหมือนกัน นะครับไปกี่แผ่นก็ไม่รู้ ครึ่งหลังโอ้ยยังน้อยครึ่งหลังนะครับ อันนี้โอ้โหก็มีหน่วยงาน มาช่วยกัน หลายภาคส่วนนะฮะมันจะเป็นอบต.
ทางอำเภอเขาก็มาดูแล้วนะครับอันนี้เดี๋ยวก็คงจะ ทำกันนะครับตอนนี้ ครึ่งหลังครับครึ่งหลังแค่ครึ่งหลัง ไม่เต็มหลังนะครับแค่ครึ่งหลังโน่นพี่ยนต์ยังอยู่ดีว่างั้นเถอะ ลมยังไม่เอาไป แล้วแกนอนยังไงแกทำไมไม่จับหลังคา พอโถ อะ กูจะแทบจะบนหัวหมูของกูกูจะได้เปลี่ยนหลังคาโครงเหล็ก มานะ เอ้ยเมื่อคืนงับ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 เลยนึกก็ไปซะแล้วกูจะล่อโครงเหล็กอะ เหรอ เอามันมาทางโน้นมันล่อหลังคาไปครึ่งหนึ่ง แหมแสดงว่ามันเอาไปครึ่งหนึ่งรีครึ่งมาไว้ทำไมมันมาไปให้หมดนะ
เดี๋ยวมึงถ่ายงั้นมันเห็นหลังคาที่ไปไหมนะ
ฮะ มาไปครึ่งเดียวนะครับผู้ชม วันนี้ลุงน้อยไม่ได้ไปลงเบ็ด ลุงน้อยก็มาดู บ้านพี่สาวดูเนี่ยโอ้โหมันเอาไปได้ยังไงครึ่งเดียว แค่โดนห่างๆถ้ามันโดนมาเต็มนะท่านผู้ชมถ้าโดนเต็มแล้วสบายยกยยนไปเลย นอนอยู่คนเดียวด้วยนอนบ้านอ่ะ ก็ ครึ่งหลัง นะครับ โอ้โหนี่ นะครับครึ่งหลังเดี๋ยวจะถ่ายทั้งหลังให้ดู นะครับอันนี้หน่วยงานเขาก็มา ช่วยกันเยอะนะครับ ทางนี้ไม่เป็นไรยังไม่หายนะครับทางนี้ยังไม่หายนะครับ ฮะ ลมมันพัดลังนก อ๋อ เราไม่ได้เล่นเปตองที่บ้านนั้นเนาะยังอยู่เนาะถ้าเล่นเปตองหายไปแล้วนะ ครับหมู่บ้านนี้ก็เยอะนะครับหมู่บ้านน้อยนะครับ แถวนี้ อันนี้ร้านค้านะครับนี่อยู่ร้านหนึ่ง นะ ร้านค้าไม่ไปครับ ร้านค้ายังอยู่ โอ้ นี่แหละกองออยะอยู่ตรงนี้เองไง
นั่นแน่ บอกดีนะเมื่อคืนไม่มีรถใครวิ่งมา มันม้วนลงมาข้างล่างเลยนะ
นี่ กองออยะอยู่ตรงนี้เองบ้านพี่ยนต์ผม
แต่ละกลางถนนนี่เขียวไปดึงเข้าไป
เหรอโอ้ยมันยกไม้แปรมาด้วยนะท่านผู้ชม
มันอยู่หลังบ้านนี่เนี่ย
นี่ ไม้แปรมันก็ยกมา กำลังมันดีจังเลย มันมาตุ้ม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 มันก็ปลิวไป ครึ่งหลัง โอ้ยแถวนี้ คนยังเยอะนะครับ
ไปแล้ววะยังไม่ไปอ่ะ พักเนี่ยได้ยินตุ้ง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 เลยอ่ะ หมดเลยแม่หมดเลยพ่อย่าหมด แม่หนูเห็นมันมาแล้วสิสร้างข้าวมาจะมากินข้าวหนูบอกเอองั้นมึงเอาน้ำไปอยู่เดี๋ยวกูยังไม่ไป
มันอะไรมันแค่ดังครึ่งหลังคาบ้านกูขยับขยับเลย
ว่าแกขยับไปนี่ว่าไอ้นี่มันวิ่งข้ามถนนเลยอะ
บอกขยับขยับเลย
ไอ้เชือกนะ
มันแค่ขยับขยับหน่อยเดียว นะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ขยับขยับแล้วมันหลุดเพลาะลงไปเลย เสียงมันกึบเดียว และอีกแถบมันเอาไว้ทำไมวะเนี่ย
ข้ามไม่ได้อะเด็กน่าไปติดเสาไฟนู่นน่ะ ติดเสาไฟนู่นเลยนะ
ครับวันนี้ก็ไม่ได้ไปลงเบ็ดลุงน้อยก็มาดู บ้านพี่สาวนะครับมันไปหมดเลยครึ่งหลัง นะครับ
ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละมันยกไปหมดแผล
FC ลุงน้อยระวังนะมันจะยกไปอย่างนี้นะ
บ้านมึงเลยระวัง
เฮ้ยอยากให้ยกในบ้านอ่ะ ได้เอาโครงเหล็ก นะ
สองฝั่งนะฝั่ง
เนี่ยมัน อย่างว่าไปนะเนาะลมอ่ะมันก็แรงนะครับเมื่อคืนมันแรงมากเลย
ไม่มีค่ะจังหวะช่วงพอดีเลย
นี่คือหน่วยงานเขามาดูนะครับ
ยกแขนให้
หน่วยงานมาดูนะครับ มันทุ่มกว่าๆเนี่ย ทุ่มกว่าๆเนี่ย โอ้โหมันมาเป็นฮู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 
มาที่เดียวเลยมาพุ่งเดียวเลย
มันมาที่เดียวอ่ะ
นี่มันลอดช่องนี้ไง
มันรอดมายังไงก็ไม่รู้นะมัน
ลอดช่องเนี้ยช่องว่างเนี่ยว่างที่บ้านหนูมาเนี่ย ว่างเนี่ย
มาอย่างนี้มัน
ไม่เป็นไร มันลอดช่องนู้นช่องเดียว
หมุนมาอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วมันเข้าไปในรูในข้างบ้านไปยกไปสังขาเพิ่ม มันแค่ยก
สองหลังนู่นไม่เป็นไร
เฉยๆ
นี่หลังนี้หลังเดียว ว่าลมบ้าหมูอ่ะ ว่าต้องเป็นลมบ้าหมูมันมาเป็นลูก
เดี๋ยวไปเก็บสังกะสีก่อน
ถ้าลมธรรมดามันก็ต้องไปหมดแหละ นี่ก็มันก็หลังเดียวนู่นน่ะ
มันยกไปครึ่งหลัง นะครับยกครึ่งหลัง นะ ยกไปครึ่งเดียว เหลือครึ่ง
มันมาช่องเดียวเลยนะ
หน่วยงานก็มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทางอำเภอ ก็มาดูแล้ว นะครับ มาช่วยเหลือ ไวครับที่นี่ไม่ช้าเลย ตอนเช้าเขาก็มากันหมดไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่กำนันทางคณะอำเภอมาครบนะครับบ้านลุงแถวบ้านลุงน้อยสบายรับรอง
ไม่ไป
นะฮะ
เดี๋ยวอีกวันหนึ่งลุงขึ้นบ้านลุงน้อยหมดหลัง
โอ้โหจะลอกโครงเหล็กอ่ะ
เนี่ยมา มาช่องเดียวมันมาช่องนี้เลย
พี่บอยอยู่ภาคใต้นะระวังนะพี่บอยภาคใต้อ่ะมันจะไปภาคใต้อีกแล้ว นี่มันมาภาคผมเนี่ยล่อไปครึ่งหลัง
ก็ดูแล้วจะข้ามได้ยังไง
ระวังนะครับภาคใต้นะครับพี่บอย
ตกเสาไฟเลย
FC ทางอีสานระวังด้วยนะครับ
ไม่เคยเจอ
แต่ว่าอีสานมันจะหนักกับทางภาคกลางๆนะครับ
ขโมยกินไปเลย อันนี้ไม่
เดี๋ยวเราไปสำรวจกันทางบน นะครับ
เดินจังเลย
ว่าไงอะไรพี่เกลือ ตายห่าเลยอยู่บ้านให้ลมพัดไปได้
นั่นแหละ
นะ
พ่อไม่แกะอยู่สบาย
อีแกะมึงก็ไม่ได้ดูบ้านเลย อยู่สองคนแท้ๆนั่งเฉย ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราว นะครับ <laughs> มันเอาไปครึ่งหนึ่ง นะครับมันฉีกครึ่งเดียวนะครับท่านผู้ชม มันหึ่มไปทีเดียวเลย นะครับ มันก็ถือว่าเสียหายนิดหน่อยนะครับ ไม่มากนะครับมีแค่ครึ่งเดียว ก็ ไม้แปรฉีกไม่กี่ตัว นะครับ ตอนนี้ก็หน่วยงานเขาก็มาดูภาครัฐก็มาดูบริที่เรียบร้อยนะครับเอาทุกอย่างมา ให้นะครับดูนะครับท่านผู้ชมเห็นหลังคาเลยบ้าน ท้องฟ้าโปร่งดีจัง มันพัดไปยังไงวะเนี่ย แบกครึ้มไปเลยทีเดียว นะครับ โอ้โห มันน่าจะยกบาดีกินไปวะ บาดีกินมันรอดไปได้ยังไงมันไม่ยกไปวะนะ
95 95ก็95ไปว่าอะไร บอกแสดงว่ามันขึ้น
นะครับก็ท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาดู ลม พัดหลังคาพังไปเลย นะครับ หนึ่งหลังนะครับวันนี้กินไปหนึ่งหลัง ครับก็เดี๋ยวเราจะหยุดสักพักหนึ่งนะครับ